นี่วันที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพัน ห้าร้อยหก สิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ คนงาน เริ่มทำงานวันแรก ที่จะ ก่ออิฐ นี่เป็น โรงสุราแช่พื้นเมือง และโรงทำสุรา เหล้า กันจ้ะ ตอนนี้เป็นที่เก็บ ของเก่าจ้ะ จะให้ ช่างรื้อทางด้านหลังแล้วก็จะ ก่ออิฐ มองเห็นข้างหน้าโน้นก็เป็น ศาลาอเนกประสงค์ บ้านซับภูเหนือจ้ะ ที่มองเห็นข้างหน้าโน้นเมื่อก่อน สมัย คุณนายกทักษิณเป็น นายกก็เปิด กลุ่มสุราแช่ชุมชนจ้ะ หลังจากเลิกทำสุราแช่ก็ มาทำ เหล้ากันชุมชน ก็ จากนั้นก็ไปไม่รอดก็ปล่อยให้ ร้างไว้ ก็ เดี๋ยวนี้ทำเป็นที่เก็บของเก่าจ้ะ วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ช่างมาก่อ อิฐทางด้านหลังให้จ้ะ